สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาดูที่ดูดฝุ่นนะคะ พามาดูที่ดูดขยะเศษใบไม้นะคะ ก็เป็นลักษณะนี้นะคะ แฟนก็จะใส่ไปในนี้นะคะเนี่ย แล้วก็จะหล่นไปข้างใต้ ใต้แบบนี้นะคะ ขยะก็จะเอ่อไปทางนู้นนะคะ สีสีดำๆนะคะ ขึ้นไปสายท่อดูดเศษเศษขยะไปทางนี้นะคะ อันนี้ซื้อมาเฉพาะทำความสะอาดผลไม้นะคะ นี่นะคะ อันที่ทำความสะอาดบ้านก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ จะไม่เอามาปนกันนะคะ ไม่มารวมกันนะคะ มีออเดอร์มาสองถังนะคะ ก็เลยไปเก็บเมื่อเช้านี้ เก็บรอลูกแดงนะคะเราก็จะไปทำความสะอาดอีกนะคะ มีก้านก็เอาออกนะคะ อันที่ลูกไม่ดีก็เอาออกนะคะ ลูกเสียก็เอาทิ้ง นี่นะคะ ผลไม้ก็จะเปียกๆหน่อยเพราะว่าเมื่อเช้านี้ฝนตกนะคะได้ลูกใหญ่ๆมากเลยนะคะ วันนี้เก็บจะลูกใหญ่ๆผลไม้จะหายากหน่อย เราก็โชคดีนะคะ ไปอีกป่าหนึ่งก็มีให้เราแฟนก็ทำความสะอาดให้นะคะ เออ เวลีตุเล พี่ชายมาเอา มาเอาไอ้นั่น ก็ขอแค่นี้ก่อนนะคะ พี่ชายเข้ามา ที่ความทำความสะอาดนะคะ ขยะก็เยอะมากเลยวันนี้อากาศดีมากเลยค่ะ อากาศดีมากเลย ก็ขอแค่นี้ก่อนนะคะ วันนี้ ทำความสะอาดบลูเบอรี่ก่อนนะคะ ลูกค้าจะมาเอาตอนเย็นหกโมงเจ็ดโมง เอ่อมาหนึ่งทุ่มนะคะ ก็ขอแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ